จากความพอเพียงที่หล่อเลี้ยงกายใจ ด้วยการใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านนำเสนอแบบบูรณาการ เกษตรอินทรีย์แทรกเพลงลูกทุ่งผสานอยู่ในรายการ ลั่นทุ่งสะดุ้งเมือง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการลั่นทุ่งสะดุ้งเมืองครับกับผมจีวรกิจพลวิเวกชีวินครับนี่คือรายการเกษตรพอเพียงรูปแบบใหม่นะครับรายการเล็กๆแต่ว่าหัวใจใหญ่ใหญ่เรื่องราวของเกษตรพอเพียงนะครับใครก็แล้วแต่หรือว่าเกษตรกรผู้นำต่างๆนะครับที่น้อมนำแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับมาทำการเกษตรเรียกว่าเกษตรพอเพียงเราจะไปส่งเสริมท่านหรือว่าไปพูดคุยเพื่อให้ได้สิ่งดีๆให้กับเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะท่านต้องเป็นนะฮะทำพืชผักสวนครัวรั้วทานได้ที่ปลอดสารพิษสารเคมีนะครับเราจะไปดูที่ว่าท่านมีวิธีการเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้อย่างไรก่อนที่จะเดินทางไปนะเขาเรียกว่าแถวแถวคลอง15ผ่านมาแถวคลอง5ถนนรังสิตนครนายกคุณผู้ชมฮะเจอร้านนี้ปั๊บต้องจอดและขอถ่ายทำและให้ทีมงานประสานงานกับเจ้าของร้านว่าเอ้ย ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรฮะเดินเข้ามาปุ๊บโอ้โหบรรยากาศดีมากธรรมชาติต่างๆสวยงามมากและที่สำคัญเขามีเทคนิคในการเลี้ยงปลาอย่างไรโอ้ยปลาเขาไม่แน่ใจว่าเป็นปลาช่อนอเมซอนหรือเปล่าตัวใหญ่มากก็เลยเอ๊ะมีปิ๊งไอเดียแล้วก็ประสานงานที่จะพูดคุยกับเจ้าของร้านถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อพี่เอเนาะพี่เอนะครับเจ้าของร้านว่ามีมุมมอง เรื่องราวของการทำร้านกาแฟ ร้านนี้ชื่อว่า Is Delight นะครับ Pub and Restaurant นะฮะดูที่ว่าจะเป็นอย่างไรโอ้ธรรมชาติสวยงามมากเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันแนวคอนเซ็ปต์ในการทำร้านที่มีธรรมชาติแบบ 100% นี่คืออีกหนึ่งร้านนะฮะที่ใครผ่านไปผ่านมาแวะและถือว่าเป็นการท่องเที่ยวส่งเสริมอาชีพของชุมชนเส้นทางนี้น่าสนใจเดี๋ยวเราไปเจอพี่เอเจ้าของร้านด้านโน้นกันเลยครับ ช่วงอัปเดตเกษตรอินทรีย์สนับสนุนโดย
อีเขียวนาโนของแท้ต้นตำรับซุปเปอร์กรีนคุณเขียวซาเช่ฮิวมิกเอ็กซ์ตา
โทร 02-142-9944 หรือ 1109 โอ้โหบรรยากาศสวยงามมากสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พี่เอเนาะเจ้าของร้านนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
คือโอ้โหสูงมากเลยคือต้องบอกว่าต้องขออภัยนิดนึงเพราะว่าด่วนจริงๆพอดีผ่านมาจะไปถ่ายรายการเจอร้านแล้วไม่คิดว่ามันจะมีอะไรแต่พอเข้ามาแล้วโอ้โหสวยงามมากพี่อันนี้แนะนำตัวอีกครั้งนะครับพี่
ครับ ครับ อ๋อ ครับ ขอบคุณครับ ผมอันนี้รถครับชื่อเขาเรียกกันพี่เอครับ
ครับ อ๋อนะพี่เอเนาะพี่เอทำอะไรยังไงมาครับพี่
ครับ บริษัทผมเป็นบริษัทออกแบบทำพวก landscape อะจัดสวนทำหินเทียมหินเทียมนี่ดัง
อืม ครับพี่ อ๋อนี่ที่เห็นนี่คือไม่ใช่หินจริงเหรอ
ใช่ครับ
เอ้าเหรอครับพี่
มันเป็นหินเทียมครับ
อืมครับผม
ใช่ทำมาจากไฟเบอร์กลาส
อ๋อครับผมและเป็นยังไงมาเปิดร้านนี้พี่
ครับ มาเปิดมันเป็นโรงงานเป็นเนสเซอรี่
อ๋อ
แล้วก็ไอ้ทำเล่นๆกันต้นไม้เหลือจากโครงการนู้นนี่ก็ใส่ไปเด็กว่างก็ทำน้ำตกไป
โอ้โห อืม
ไม่ได้คิดว่าเป็นร้านอาหารหรือเป็นแบบร้านกาแฟ
อ่า ครับผม
จนวันหนึ่งก็นั่ง
อ่ะครับผมอ่ะคุยไป
นั่งแบบ ชิวๆกัน
ในสไตล์กลุ่มเพื่อนๆเนาะ
ก็เลยให้เปิดดิเปิดอะไรก็เปิดกันไปก็เป็นทุกวันนี้ก็เลยเป็นร้านอาหารด้วยและเป็นร้านกาแฟด้วยครับ
ครับผม ครับผม สวยงามมากพี่คือต้องบอกว่าสิ่งที่ชอบคือว่าสะดุดตากับธรรมชาติอะเสียงน้ำตกมาแล้วคนมารู้สึกว่าสบายใจและมีมุมเยอะมาก
ครับผม ขอบคุณครับ ครับผม ครับผม
พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณไร่นะฮะตรงเนี้ยตรงโซนเนี้ย
โอ้1 ไร่เนาะ โอ้นะครับสวยงามมากนะครับโอ้โหนะฮะ
ครับ
คือข้างนอกนี่คือโซนกาแฟเหรอพี่อธิบายนิดนึงแต่ละโซน
ใช่ครับข้างนอกมันเป็นกาแฟข้างในนี่ก็เป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่ร้านเรา concept เป็นคาเฟ่มากกว่า
อืมครับผม
ประมาณนั้น ครับ
และการดูแลแบบเต็มที่เลย
ใช่ก็มีเด็กๆดู
ครับผมนะตรงนี้ผมเห็นมีโอ้โหนี่ตัวใหญ่มากเลยดูแลยากไหมพี่
ใช่ครับ ตัวใหญ่มาก ก็ไม่ยากปลาช่อนอเมซอนเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย ปลาที่เลี้ยงง่าย
ครับผม เขากินอะไรพี่เขากิน
กินพวกอาหารสดพวกปลาทูสด วันหนึ่งก็หลายตังค์นะวันหนึ่งก็เป็นร้อย
ครับ ครับครับผม แต่สิ่งที่ลูกค้ามาคือแบบมันหลุดเลยนะ
อืม
คือต้องบอกว่าถนนเส้นเนี้ยข้างนอกนี่คือรถเยอะมากนะแต่พอมาในร้านนี่ใช้เสียงน้ำตกปิดเสียงเหรอพี่หรือว่าไง
ครับ ครับ ก็ เราไม่ได้คิดว่ามันต้องเสียงน้ำตกอะแต่ว่าธรรมชาติมันก็อยู่กับธรรมชาติมันก็ไม่ได้ยินเสียงข้างนอกแล้วล่ะครับผม
อ่า อ่า ครับผม ครับผมโหเทคนิคต่างๆมาทำกี่ปีแล้วพี่ร้านนี้
อืม ผมมาทำโรงงานที่เนี่ย4 ปีแต่เพิ่งเปิด มาปีเดียวเนี่ยเดือนเนี้ยปี
อ๋อครบปีพอดี
เดียว ใช่ครับ
โอ้โหนะฮะและเทคนิคมีอะไรมั้งฮะดูแลต้นไม้เด็กๆนี่
อืม คือ vertical อ่ะเราก็ทำเป็นมืออาชีพอ่ะเราทำให้ตามโรงแรมรีสอร์ทก็เอามาทำเนี่ยมันก็ไม่ยากอะไรก็
อ่า อ่า อ่าครับผม ครับผม
เด็กๆมันก็ทำกันได้ครับผม
แต่เห็นว่าน้องๆดูแลกันสวยนะเช้าๆเมื่อกี้มาโหแบบตลอดเลยความสะอาดนี่เลิศเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหนะครับ
มันก็มีพนักงานอยู่แล้ว
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงพี่
วันธรรมดาเนี่ยเปิด
อ่าฮะ
10 โมง
อืมอืม
ถึง2 ทุ่ม
อืมครับผม
ถ้าเป็นเสาร์ศุกร์เสาร์ก็4 ทุ่ม
ก็กาแฟด้วยทานอาหารด้วยอะไรต่างๆด้วย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วเป็นไงฮะโซนนี้มีลูกค้าเช็คอินเยอะไหมพี่กระแสตอนนี้
ก็เยอะนะมาถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
มาตู้คอนเทนเนอร์ฝั่งกาแฟอะไรอย่างเงี้ยก็คนมาชอบใช่
ก็จะมีมุมใช่ป่ะเมื่อกี้คู่เห็นแล้วสวยๆก็จะเป็นเก๋สไตล์โอ้
ใช่มันเขาก็มาเช่าถ่ายสถานที่ถ่ายนู่นถ่ายนี่กันบ่อย
โอ้
ครับผม
ครับผมก็คือเป็น location นะครับมาถ่ายทำต่างๆเยอะเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเยอะมี
นะครับถือว่าใครนะฮะที่เป็นกองถ่ายต่างๆที่ดูอยู่
ครับ
นะครับที่อยากจะมาใช้สถานที่ก็โทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างเนาะ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวพี่เอจะคุยเอง
ผมขอบคุณครับ
นะครับปกติลูกค้ามาที่ร้านเนี่ย
อืม
เขาชอบสั่งอะไร
ส่วนมากจะเป็นผ้าหมูอ่ะ
ผ้าหมู
ใช่ของเราก็
สุขภาพ
สุขภาพเราก็แบบจะมีพวกสมุนไพรอะไรพวกเนี้ยกินและทานง่ายๆครับผม
ครับผม นะฮะอยากชิมได้ไหม
ได้ครับ
ทำเองไหมฮะ
ทำเองครับ
โชว์เองนะ
นะฮะ
เอาละครับช่วงนี้พักเบรกสักครู่ช่วงหน้านะครับกับรอบรั้วครัวพอเพียงมาดูความพอเพียงกับ เมนูผ้าหมู
ครับ
ซึ่งเจ้าของร้านพี่เอจะทำเองจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ครับ
นะครับนี่คือโซนของกาแฟ
ร้านกาแฟร้านกาแฟคาเฟ่อยู่ตรงนี้เลย
นะครับพี่ เอานะครับก็คือเข้ามาก็เจอเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับตรงนี้โหสวยงามมากเลย
อ่า
โหนี่คือแบบของที่สะสมเลยพี่
ของสะสมเลยฮะ
โอ้สวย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 
อยู่ที่บ้านอีกเยอะมาก
ครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งโซนคือมาปุ๊บเนี่ยเนื่องจากร้าน
ใช่ ใช่ อืม
แอเรียใหญ่มากมีวิธีการดูแลลูกค้าไงพี่
อืมอืม ก็ส่วนมากลูกค้าจะมาสั่งของที่เนี่ย
ครับผม
สั่งกาแฟแล้วเด็กก็จะไปเสิร์ฟแล้วก็มีเด็กไปเสิร์ฟสั่งอาหารจานเดียวอะไรเงี้ยง่ายๆก็จะมีเด็กไปเสิร์ฟง่ายๆครับ
ครับผม นะครับหรือว่าเดินเข้ามาไม่ได้ขึ้นนี้ก็ไปในร้านก็จะมีน้องๆดูแล
น้องๆดูแลใช่ครับใช่ครับ
อ๋อก็เหมือนเป็นร้านอาหารเลยนะสบายๆนะครับผมคุณผู้ชมฮะสวยงามมากนะฮะโอ้โหไหมขอประทานโทษนะครับพี่ๆนะนะเอาเนาะก็จะเป็นอีกสไตล์นะโอ้โหมัน
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ ครับ ใช่ใช่ มันจะล็อกมากอะครับมันสไตล์ของผม
ฮะ พี่เอมีทำหนังสือด้วยเหรอพี่
ใช่ครับ
ครับผมเป็นออกแนวยังไง
ก็ผมเนี่ยมันจะมีชื่อเสียงเรื่องพวกหินเทียมเป็นแบบมือเขาว่ากันนะว่าต้นๆของประเทศอะแหละ
ครับผม ว่า เป็นมือเขาเรียกว่าปั้นหรือว่าเขาเรียกสับอะไรวะ
และ เขาเรียกว่าสร้างทำงานแบบงานสร้างอะหินเทียม
สร้างหรืออะไรเขาเรียกอะไร งานสร้างหินเทียม
ใช่แล้วส่วนมากเราก็ทำงานโครงการก็มีหนังสือติดต่อมาก็ทำกันไปครับ
ครับผม ครับผม ครับ ครับผมมีไหมฮะขอดูหน่อยได้ไหม
ประมาณนี้ นี่ครับนี่ครับ
โอ้โหวางเลย
ว่าครับขายเลยครับ
<laughs> นี่ครับอุ้ยสวยสวยเนี่ยชื่อว่า
artificial rock ครับหมายถึงว่าหินเทียมครับมันก็รวบรวมผลงานแล้วเราก็จะบอกวิธีการทำมั่งเด็ก๋ใครไม่อยากเรียนอยากมีอาชีพ
อ๋อ ครับ อ อ โอ้ดีพี่
เป็นคนดีผมสอนฟรีเลยนะแต่ว่ารวยแล้วนิสัยไม่ดีไม่ต้องมาประมาณนี้
ก็ประมาณว่าใครที่เห็นอยู่ไม่ต้องมีตังค์ก็ได้แต่อยากได้ความรู้
ใช่ ใช่
มาหาเลยพี่ผมมีความจำนงว่าพี่ผมเนี่ยผมเห็นแล้วผมชอบผมอยากมีความรู้อยากหาอาชีพก็มาได้เลยโอ้ดีมากเลยพี่เยี่ยมมากเลยแต่โอ้โหนี่สวยนะโอ้โหนี่ทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่ เราเต็มที่เลยเต็มใจเลยครับ ใช่ครับ
พี่เคยทำแบบว่าพื้นที่ใหญ่ๆประมาณไหนพี่
โอ้โห
รับเลยแบบว่า
มันก็ใหญ่หมดนะก็ใหญ่อย่างแบบหลายโครงการอ่ะหลายโครงการ
ไอเรียใหญ่ๆอ่ะ อ่าฮะ ครับผม ครับผม
ว่านานาวานี่ก็ทำเพิ่งเสร็จ
โอ้ยนะฮะสุดยอดมากคือที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมนะพื้นที่ใหญ่มากแล้วที่เห็นคือของปลอมหมดเลยเป็นหินเทียมนะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นงานของพี่เนาะ
ใช่ครับเป็นหินเทียม ใช่ครับ
มีจำหน่ายหรือเปล่า
ก็ ร้านหนังสือทั่วไปใช่ครับ
ทั่วไปนะครับถ้าใครคิดว่าเอ้ยชอบสไตล์ของพี่เขาอยากเรียนอยากศึกษาก็ไปหาดูตามศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ครับนี่ก็เป็นโซนอบอุ่นนี้นะผมว่า
ครับผม
โอ้นี่ก็สบายๆอ่ะมีเมนูมีราคาไหมก็ราคาไม่สูงนะเทียบกับร้านแบบนี้ต้องบอกอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะถ้าสไตล์ร้านอย่างนี้ไปอยู่ในเมืองผมว่าอีกเท่าหนึ่งไหม
ใช่ครับ ใช่ ไม่แพง โอ้โหมันก็คือนะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ผมว่าราคานี่เป็นที่แบบว่าทุกคนมาแล้วก็ทานได้
จับต้องได้นักศึกษานั่งนั่งดื่มนั่งอะไรได้ใช่
นะครับผมชัดเจนเนาะนอกจากนี้ก็ยังมีโซนห้องแอร์ป่ะพี่
ใช่มีอยู่ข้างในโซนร้านอาหารด้านในแบบจัดลงจัดเลี้ยงก็จัดข้างในได้ใช่
เป็น ได้หมดเลยนะครับมีโซนห้องแอร์ต่างๆถ้าแบบนั่งแบบว่าตรงนี้ไม่ได้ก็อยากไปข้างในหลบหน่อยก็ว่ากันไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับผมชัดเจนมากนะเดี๋ยวเราไปดูโซนนั้นกัน
อ่าได้ครับ
ครับผม เอาละพี่เข้ามาก็เป็นอีกหนึ่งโซนเนาะนี่ก็เป็นห้องแอร์นะผมว่ามันมีกระจกประตูต่างๆที่เห็นแล้วเอ้ยมันก็ได้บรรยากาศทางร้านนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่
คอนเซ็ปต์นี้เป็นยังไงพี่
ก็ ตั้งใจเป็นห้องจัดเลี้ยงแบบเล็กๆเวลาจัดเลี้ยงเราก็
อ๋อ
move เก้าอี้มาแล้วก็ทำให้มันแบบห้องจัดเลี้ยงอย่างข้างนี้ก็เป็นห้องถ้ำ
ครับผม ครับ โอ้โซนนี้ก็สวยเป็นห้องถ้ำนะ
ใช่ห้องถ้ำก็คือ private หน่อยแล้วคนก็มานั่งทำงานกันตรงเนี้ยเขาจะมานั่งทำงานกันบ่อยมากส่วนเนี้ยครับ
ครับผม อืมครับผม
ส่วนโซนโน้นด้านโน้นก็คือพวกมานั่งชิวๆดูน้ำตกไปนั่งทำงานไปส่วนมากคนมานั่งทำงานใช่
อ่า ฮะ ครับผม นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโซนเนาะ
ครับ ครับผม
ลั่นทุ่งสะดุ้งเมือง
ช่วง 82 สยองขนลุกสนับสนุนโดยสุดยอดอาหารเสริมสัตว์สัตว์โตแข็งแรงด้วยยูพาร์ท EG Power ได้ทั้งกุ้งไก่ปลาหมูวัวโทร 02 142 9944 หรือ 1109
The reason that I'm speaking openly is because I've had personal experiences.
ไซมอน พาร์ค นักการเมืองท้องถิ่น สังกัดพรรคแรงงานของอังกฤษ สร้างความฮือฮาครั้งใหญ่ โดยการประกาศว่าตัวเขาเองเคยมีสัมพันธ์กับมนุษย์ต่างดาวสาว จนกระทั่งเธอตั้งครรภ์พร้อมยอมรับกับการร่วมรักกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกอยู่เป็นประจำ และแน่นอนว่าเหตุการณ์นี้มีผลกระทบต่อชีวิตสมรสของเขา พาร์คซึ่งเป็นผู้แทนของเขตเท็กซ์บีอ้างว่าตัวเขาเองคนเดียวเคยมีสัมพันธ์ทางเพศกับมนุษย์ต่างดาวสาว ที่เขาเรียกว่าแคทควีนราวปีละ4 ครั้ง และคู่รักจากนอกโลกที่ชื่อแคทควีนนี้เป็นแม่ของซาก้าบุตรเชื้อสายต่างดาวของเขา โดยพาร์คบรรยายลักษณะของศรีภรรยาจากนอกโลก เขาว่าเธอมีลำตัวสีเขียว มี 8 นิ้ว และมีความสูงราว 9 ฟุต พาร์คเผยว่าภรรยาในชีวิตจริงของเขาที่เป็นมนุษย์ และเป็นแม่ให้กับลูกทั้ง 3 คนของเขา ไม่สามารถยอมรับกับเรื่องที่เกิดขึ้นได้ และเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นทำให้เกิดมรสุมในชีวิตสมรสของเขา นักการเมืองรายนี้ยังอ้างว่าในความเป็นจริงแล้ว มีบุคคลที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต และผู้ที่มีชื่อเสียงจำนวนมากที่เคยมีประสบการณ์ในการติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวเช่นเดียวกับเขาอย่างไรก็ดีนักการเมืองท้องถิ่นจากพรรคแรงงานผู้นี้ ไม่เปิดเผยรายละเอียดว่าในขณะนี้ ทั้งซากาและแคทควีน มีความเป็นอยู่เช่นใดและอยู่ในส่วนใดของจักรวาล เป็นยังไงบ้างล่ะครับคุณผู้ชมเปิดโลกลี้ลับในวันนี้คุณผู้ชมคิดว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ครับ
ลั่นทุ่งสะดุ้งเมือง
ช่วงรอบรั้วครัวพอเพียง สนับสนุนโดยสุดยอดชาจาก 3 ทวีป ชาเจสันวินเตอร์ ช่วยรักษาโรคเลือดทุกชนิดโทร 02 142 9944 หรือ 1109
เอาละครับกลับเข้าสู่เบรกที่ 2 ของรายการลั่นทุ่งสะดุ้งเมืองนะครับกับรอบรั้วครัวพอเพียงนั่นเองนะครับวันนี้เรามาเพียงพอและพอเพียงกับพี่เอเจ้าของร้านครับเส้นนี้นะผมว่าอีกหน่อยเจริญแน่นอนรังสิตนครนายก
ครับผม อืม
เรียบคลอง
ครับ
5ก่อนถึงพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ถูกไหมฮะ
เลยพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ไป
โอ้นะครับผม
500 เมตรครับผม
วันนี้ฮะ
ครับ
เห็นลุกอย่างนี้เจ้าของร้านครับมีบุคลิกเฉพาะตนนะวันนี้เมนูที่จะทำชื่อว่า
ครับ ครับ ผ้าหมูสมุนไพรอีดีไลท์ครับ
นี่ผ้าหมูสมุนไพรอิสดีไลท์อ๋อละฮะเชิญครับส่วนประกอบมีอะไรบ้างครับพี่ทีละอย่าง
ครับผม ครับ ก็มีหมูหมักมา
หมูหมักมาเนาะเรียบร้อยรวนแล้วเนาะ
หมูหมักก็ยังไม่ต้องสุกมากไม่สุกมาก
ไม่สุกมากนะ
ให้มันแบบนุ่มๆ
ป้า ครับผม
ครับผมเสร็จแล้วก็มีตะไคร้
ตะไคร้หั่นเนาะ
พริกซอยหอมซอยใบมะกรูด
พริกครับ ใบมะกรูดซอย
มะนาว
<laughs> มะนาว
น้ำตาล
น้ำตาล
สะระแหน่
สะระแหน่นิดนึง
แล้วก็พริกนี่เราคั่วเอง แล้วมาบด
เผ็ดจัดจ้าน
เผ็ดเผ็ดใช่แล้วก็น้ำปลา
จี๊ดเลย ครับผม น้ำปลาแล้วก็
น้ำมะขามเปียก
ขาดไม่ได้เลยนะครับผมพร้อมแล้วครับพี่เชิญครับ
ใช่ ครับ เริ่มจากเราเอาหมูก่อนเลยครับหมูใส่เข้าไป
เอาละครับเจ้าของร้านฮะของเรานะ ครับพี่ โหแต่รวนกำลังดีนะพี่เนาะมันจะนุ่มเนาะ
กำลังดีครับนุ่มครับนุ่มนุ่มเสร็จแล้วก็ง่ายๆมะนาวแล้วก็เสร็จแล้วก็มาน้ำปลาครับน้ำปลา
ครับมะนาวเนาะมะนาว โอเคน้ำปลานะแต่ปกติก็ทำนะก็จะรู้เลยตักนี่รู้เลย
รู้เลยครับ
สัดส่วนนะ
สัดส่วนได้
ผมน้ำตาลนิดนึงนะฮะโอ้โหนี่เด็ดเลย
ครับผมแล้วก็ นี่เด็ดขาดไม่ได้
มะขามเปียก
มันบ้านๆใส่พริกเข้าไปหน่อย
แล้วก็ต้องบอกว่างานพี่เขาเยอะมากต่างจังหวัดก็เยอะใช่ไหมพี่
มีงานต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่ 90% ฮะ
ครับผม
โรงแรมรีสอร์ทพวกนี้
นะครับผมใครสนใจเนาะ
แล้วคลุก เสร็จแล้ว
อย่าลืมทางโน้นฮะ
ง่ายๆครับตะไคร้ฮะสมุนไพรครับพริกขี้หนูแล้วแต่คนชอบเผ็ดไม่เผ็ดแต่ผมเป็นคนชอบเผ็ด
โอ้โหนะฮะกดเลยไหมฮะ พริก ครับ โอ้โหนะฮะ
หอมซอย
หอมซอยฮะเรียบร้อยสวยงามนะฮะ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดซอยนะครับผมเมนูนี่คิดเองไหมบางทีแบบทำกับน้องๆครอบครัวเนี่ย
ใส่หน่อย อันเนี้ย แม่เป็นคนทำให้ตอนเด็กๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบอันนี้มาก
โอ้โห ครับผม
ว่ามันก็กินข้าวสวยร้อนๆอร่อยดี
นะครับผมโอ้โหนะสีสันนะแสดงว่าคนที่มาจะชอบทาน
ก็คลุกเขา ใช่สั่งประจำครับ
นะฮะสั่งประจำนะเป็น signature และนอกจากนี้ก็ยังมีอาหารเยอะแยะมากมายเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ขาหมูเยอรมันอะไรก็มีฮะ
ไหนๆจะมา โอ้โหนะฮะเขาเรียกว่าสุดยอดอ่ะ
ครับ นี่ก็ใส่
นิดนึงสะระแหน่นิดนึงเนาะโอ้โหนะฮะดูการเด็ดฮะโอ้โห
นะครับ เด็ดแบบก็เด็ดแบบจิโก้อะฮะจิโก้เด็ด
นะฮะ <laughs> เสร็จแล้วนี่คือเมนูเพื่อสุขภาพของร้านพี่เอนะครับชื่อว่า
ครับ อร่อย ผ้าหมู อีทสมุนไพรอีทดีไลท์โอเค
สมุนไพร นะครับชิมพี่ผมให้พี่ชิมก่อน
พี่ชิมก่อนเด้
อ้าวได้
ผมมันชิมประจำอยู่แล้วไงลองดูครับ
นะคุณผู้ชมฮะ สุดยอดเลยพี่
จริงป่ะ
แสดงว่า บ่อยทำบ่อยใช่ไหม
โอ้ยทำบ่อยกินมาตั้งแต่อายุ2 ขวบ
ตามคุณแม่เลย
ตามมาเลย
ตามแล้วขออีกคำนะพี่นะ
ใช่ ครับ
นะฮะ ออกเปรี้ยวหน่อยๆเนาะ
ได้ครับ
นะครับผมนะคุณผู้ชม สุดยอดมาก
ครับผม
ติดคอปกติ
ติดคอ
เรียกเด็กได้ไหมอยากทานน้ำ
เลือกได้ครับได้ครับ
เมนูนี้มันต้องคู่กับน้ำอะไร
สตรอเบอรี่สมูทตี้อร่อยมากเลยครับที่เนี่ยใช่ข้าวลองดูลองดู
จริงป่ะพี่เข้ากันไหม ขอมาเชิญเลยครับผมสวัสดีครับเมนูนี้ชื่อว่า
สตรอเบอรี่สมูทตี้หวานหอม
โอ้
โอ้โห
ยสุดยอด
สั่งบ่อยไหมสั่งบ่อยไหมที่เนี่ย มีคนสั่ง
ลูกค้าสั่งบ่อยไหม
อื
โอ้โหเดี๋ยวตังเอาทิปไปเลยนะเจ้านายถูกใจมากขอบคุณครับผมนี่ฮะก็คือว่าเนื่องจากว่าผ้าหมูเนี่ยมันออกเปรี้ยวๆรสจัดๆแสดงว่าจะเอาสตรอเบอรี่มา
ม ครับ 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 อืม
สร้างความนุ่มนวล
ใช่
ความคลาสสิกเข้าไปข้างในโอ้โหฮะคุณผู้ชมฮะ
ใช่ใช่ ได้ไหมครับ
มันเพราะว่ามันด้วยไง
ใช่ครับ
ช่วยเสริม
ใช่
แก้เลี่ยนได้
ใช่ครับครับ
นี่คือเมนูเพื่อสุขภาพนะครับที่ร้านพี่เอเนาะ
ครับ ครับผม
คุณผู้ชมฮะใครที่นะครับสนใจที่จะมาเที่ยวที่ร้านเข้ามาเช็คอินถ่ายรูปกันนะครับเรามาดูว่าหลายๆหรือว่านักศึกษาเยาวชนต่างๆมาดูเอ๊ะว่าพี่เขาทำร้านยังไงตกแต่งยังไงให้สวย
ครับ ครับผม อืม ครับ
เป็นแนวไอเดียต่างๆได้
ใช่ครับ
นะครับผมอาช่วงนี้เดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมากับภูทรขอออนแอร์ชอบฟังเพลงลูกทุ่งไหมพี่
ครับ โอ้โห
อยู่ใน
ในสายเลือด
ขนลุกเกลียวเชียร์ช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่เดียวครับ
ลั่นทุ่งสะดุ้งเมือง
ช่วงภูทรขอออนแอร์สนับสนุนโดยพาราแคปหมวกกันฝนต้นยางพาราพลิกวิกฤตเป็นโอกาสหน้าฝนก็กรีดยางได้กับโปรเปิดใจปกติชุดละ100 บาทพิเศษสุด25 ชุดเพียง 2,000 บาทโทร 02-142-9944 หรือ 1109
โอ้พี่เอครับโอ้นั่งเท่มากเลยอ่ะโอ้นะ
ครับ ไม่ได้หรอไม่ได้หรอครับ
คนละแนวเลย
ครับผม
ขยับนี่คือไม่ใช่หินจริงใช่ไหม
เห็นเทียมครับ
นี่คืองานที่ทำ
ใช่ใช่โรงงานที่ผลิต
นะครับพี่อย่างข้างหลังเนี่ยอย่างยุงนี่มายังไงพี่
ก็มาจากคอนเซปต์ที่ทำให้ลูกค้าผมเราเป็นบริษัทออกแบบครีเอทีฟ
อ๋อ
ก็คอนเซปต์เป็นอวตารก็
ครับผม ครับผม
สร้างอันนี้ขึ้นมาประมาณ
มันก็จะมีประมาณยุงมีผีส้งผีเสื้อใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อนะครับอย่างน้ำตกที่เห็นคุณผู้ชมฮะก็เขาเรียกว่าไม่ใช่หินจริงก็คืองานที่ทำนะครับแสดงว่าหลายๆคนถ้าสนใจที่ดูรายการอยู่เนาะ
อืม ใช่ครับ อืม ครับผม
อยากจะมาดูว่างานพี่เอเป็นยังไงก็มาที่ร้านนี้ได้
ใช่ครับ
นะครับปกติชอบฟังเพลงแบบไหน
จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มเลยเนี่ยผมฟัง
พยะค่ะ
พ่อแม่เนี่ยกล่อมด้วยเพลงลูกทุ่งเลยไม่มีอย่างแง่แง่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะ ป้า ครับผมครับ
กล่อมด้วยเพลงลูกทุ่งแต่เราโตมาเนี่ยเราก็ฟังแจ๊สเราฟังแบบร็อกฟังอะไรพวกนี้เราก็โตมาแต่จริงๆแล้วเพลงลูกทุ่งอ่ะเราโดนปลูกฝังตั้งแต่เราคนบ้านนอกไงลูกชาวไร่ชาวนา
ครับผม ครับผม ฮะ ครับผม โอ้ครับผม
มันฝังมาอยู่แล้วครับ
นะครับคือว่าก็เป็นอีกแนวหนึ่งลูกทุ่งก็ฟังได้แนวไหนก็ฟังได้นะศิลปินในดวงใจคนไทยเป็นใคร
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าล็อกบ้านเรา
ถ้าคนไทยอ่ะ คนไทยถ้าล็อกผมชอบอัศนีวสันต์
โอ้น่าหลายคนก็เรียกว่าเป็นแฟนขวัญใจมหาชนเลยเนาะ
บิลลี่โอแกนชอบพวกนี้
โอ้โหเนี่ยเสียงมีเสน่ห์เนาะ
ชอบครับ
นะครับผมนะนี่อันนี้อันชิดนึงนะฮะ นี่เป็นอันนี้ปกติพี่ทานอะไรครับพี่นี่คือกาแฟที่ร้านเนาะ
อ๋อผมเป็น ผมเป็นเอสเปรสโซ่ครับ
อ๋อเปโซ่อันนี้เป็นน่าจะเป็น
ชาบู
นะ
เอ้ยไม่ใช่ลาเต้ลาเต้ใช่ครับ
ลาเต้นะฮะนะครับพี่ชม เชียดอ่ะช่วงนี้นะฮะขอเชียดกันนิดนึงฮะไปฟังเพลงว่ารอบนี้นะครับ ภูธรขอ on air ของเราจะเป็นเพลงอะไรไปชมกันเลยครับ
อยากยับสวนหม่อนมาซ่อนสวนมีอยากยับสวนบักมีมาซ่อนปลาขนุนซะแล้วพ่อเอ้ยอยากมาขอลูกสาวอีพอนี่แล้วไปเป็นลูกไผ่หลานนาง อีพอสิว่าจังได้มาราคาแพงปานใด
ข่อยก็ได้500,000เพิ่นแล้วเจ้าสิว่าจังไดคือลูกข่อยก็เป็นครูเป็นหยังเรียนจบมาจนเป็นครูเสียเงินก็เสียหลายแล้วก็จักได้ค่าดองหลายยื่นแล้วเจ้าสิว่าจังได
เฮาฮักกันตอนใด คือบ่เคยได้ปรารถนา คิดไปเองสันว่าเว้านำก็แค่สงสาร คำที่น้องบอก มันบ่ได้ออกจากใจ แค่อยากบอกก็บอกออกไป อ้ายบ่ได้อยู่ในสายตา คำที่น้องบอกคำที่น้องหลอกบ่ได้ออกจากใจ เกิดมาจากนิสัย ของผู้หญิงที่หน้าตาดีเกิดมาหน้าตาดีมีหน้าตาคมคำสร้างมาคือใจดำทำให้เจ็บเจ็บช้ำจนไทยบ้านเขาสา คนเขาเตือนแล้วบอคนเขาเตือนแล้วบอคนก็บ่สำลอใจคือกล้าแท้นอ หมายปอง นางฟ้าอยู่บนสวรรค์ เจ็บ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 อกหักขันเทพจนไทยบ้านเขาสา คือบทเรียนชีวิตของคนที่บ่มีค่าลงคิดลงฝันไปว่า นางฟ้าบ่อยู่บนสวรรค์เจ็บแล้วบ่อืด คำที่คนเขาเปรียบคำที่คนเขาเทียบคำที่คนกินสมหัวหยอง น้ำตาไหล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 นอง บางก็ว่ามาคาบปลากระป๋อง บางก็ว่ามาเห่าเครื่องบินโอ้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 นอเจ็บเจ็บคักแท้นอ จนไทยบ้านเขาสา คือบทเรียนชีวิตของคนที่บ่มีค่าลงคิดลงฝันไปว่า นางฟ้าบ่อยู่บนสวรรค์เจ็บแล้วบ่อืด คำที่คนเขาเปรียบคำที่คนเขาเทียบคำที่คนกินสมหัวหยอง น้ำตาไหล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 นอง บางก็ว่ามาคาบปลากระป๋อง บางก็ว่ามาเห่าเครื่องบินโอ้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 นอเจ็บเจ็บคักแท้นอ จนไทยบ้านเขาสา โอ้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  โอ้นอเจ็บเจ็บคักแท้นอ จนไทยบ้านเขาสา
นะเป็นไงพี่แต่ว่าร้านพี่เนี่ย
อืม
ก็จะมีดนตรีนะ
ใช่ใช่ใช่
เปิดให้ลูกค้าฟังตลอด
ใช่ใช่
ขอได้อะไรได้ยังไงได้แล้วอย่างน้ำตกนี้ปกติเนี่ยถ้ามีมาถ่ายรายการก็อาจจะมีลงมีหลีได้หมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ อืม ใช่ครับ
พวกนี้มันทำได้หมดใช่ไหมพี่
ได้ครับ
นะครับผมผู้ชมนะเส้นทางเส้นนี้อ่ะใครที่สนใจนะครับที่จะมาเช็คอินที่นี่หรือว่าสนใจงานของพี่เอ
อืม อืม ครับ
อ่ะ เอาร้านก่อนร้านที่นี่คือถนนเส้นอะไรครับพี่
อืม รังสิตนครนายก
ครับผม
แล้วเสร็จแล้วก็เลียบคลองห้ามาเลย
ผ่านมอเตอร์เวย์มานิดเดียวนะ
ใช่ครับแล้วก็
นิดเดียว
มาจากนครนายกเลียบคลองห้าผ่านพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์เลยมานิดเดียวถึงเลยครับเจอเลยครับ
ครับผม ครับผม เข้าเลย นะครับแล้วส่วนงานของพี่เอครับผม
เอ
ใครสนใจมีเบอร์ไหมครับหรือว่าให้เด็กๆรับก็ได้เอาแบบ
องานของ ก็งานของผมก็ติดต่อที่นี่เลยมาที่นี่นะครับหรือไม่ก็เข้า Facebook Easy Life ก็เจอแล้วครับ
ครับผมเจอแล้วนะครับก็มาแล้วก็มาเช็คอินกัน
เจอครับ ใช่ครับ
นะครับผมนี่คือเรื่องราวดีๆคุณผู้ชมนะประเด็นของเรานะฮะคำว่านะครับลั่นทุ่งสะดุ้งเมืองฮะความหมายมันบอกอยู่แล้วคุณผู้ชมนะก็คือว่าเราพยายามจะนำเสนอเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรพี่น้องทั่วประเทศไทยที่สามารถเอาชนะอุปสรรค โดยนำแนวพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องราวของเศรษฐกิจพอเพียงไร่นั้นสวนนั้นต้องปลอดสารพิษสารเคมี
ครับ
และในมุมมองของพี่เอกับร้านของพี่เอผมมองว่าอย่างนี้แหละถ้าเผื่อใครมีร้านหรืออะไรคือดูแลธรรมชาติอย่างดีๆอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
แล้วก็ทำให้คนมาเสพธรรมชาติผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ช่วงท้ายอยากให้พี่เอฝากถึงเรื่องราวของธรรมชาติและเรื่องราวของเพลงลูกทุ่งไทยนิดนึงครับพี่
อืม โอ้โหลูกทุ่งเนี่ยเป็น
ครับ
มันเป็นเพลงของรากเหง้าเราจริงๆเลยนะคนที่จะมาฟังเพลงแบบสมัยนี้เพลงสมัยใหม่หรือจะเป็นคนที่ชอบป๊อปแจ๊สหรือว่าร็อกอะไรก็แล้วแต่
ครับผม ฮะ ครับผม ครับ
คือรากเหง้าของเราคือ ลูกทุ่งผมว่าทุกคนควรอนุรักษ์ไว้ฮะอนุรักษ์ไว้ผมเป็นคนที่ชอบสายพวกบลูแจ๊สแต่ผมก็ไม่ลืมฮะกับเพลงพวกนี้ครับ
ครับผม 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 ครับผมชัดเจนนะเรื่องธรรมชาติ
อืม
สไตล์การแต่งร้านเรื่องราวธรรมชาติต่างๆพี่
สไตล์การแต่งร้านผมทำพวก landscape อ่ะมันก็หนีไม่พ้นธรรมชาติอยู่แล้วแล้วเราเป็นคนบ้านนอกคอกนาไงมันก็อยู่กับธรรมชาติมาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ ฮะ
มันไม่ยากเออ
ครับผมนะฮะชัดเจนครับนี่คือลั่นทุ่งสะดุ้งเมืองฮะลองมาติดตามดูว่าเทปหน้าเราจะไปที่ไหนอย่างไรถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวผมจะมาเรื่อยๆนะพี่นะ
ครับ ขอบคุณครับ
อยากจะเห็นอีกหนึ่งโซนของพี่
ครับผม
วางไว้ประมาณกี่เดือนเสร็จพี่เบื้องต้น
ประมาณเบื้องต้นเนี่ยนะแล้วแต่เด็กว่างฮะทำไปเรื่อยๆใช่ครับ
โอเคงานหลักอยู่โน่น ว่างจากไซต์งานมาแป๊ดตรงนี้โอ้เห็นภาพเชียร์ขนลุกเกลียวเลย
ค่อยๆมาใช่ครับ
<laughs> คุณผู้ชมฮะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมขอบพระคุณครับพี่เอครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ลั่นทุ่งสะดุ้งเมือง